สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับวันนี้เราจะต่อกันในประการที่หกถึงประการที่สิบนะครับของ Theology of Work ก็คือศาสนศาสตร์เกี่ยวกับงานครับพี่น้องครับการที่เราฟังเสียงของศิษยาภิบาลทุกเช้าทุกเช้าหรือทุกวันนะครับผมอยากจะขอให้พระเจ้าทรงโปรดเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเรารวมทั้งผมด้วยครับมีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะเป็นเรื่องใหม่ที่เราจะต้องปรับปรุงตัวแก้ไขมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเรื่องเก่าที่เราเองนั้นก็ต่อสู้กับสิ่งต่างเหล่านี้ในการเปลี่ยนแปลงพัฒนาชีวิตของเราแน่นอนครับไม่มีใครบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราต้องพึ่งในองค์พระผู้เป็นเจ้าครับในเรื่องการทำงานของเราในเรื่องการที่เราจะรับใช้พระเจ้าในในเรื่องการที่เราจะทำสิ่งใดๆก็ตามขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องที่รักทุกท่านคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบมีบทบาทนะครับหลายๆอย่างเราก็ต้องทำงานอย่างสัตย์ซื่อเพื่อที่เราจะเป็นทาสที่ดีและสัตย์ซื่อทั้งต่อหน้าคนอื่นและลับหลังคนอื่นด้วยครับพี่น้องครับขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องที่รักท่านในการที่เราจะพึ่งพาพระเจ้าหลังจากที่เราจะถ่อมใจลงและฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าครับสามารถที่จะหาการทรงนำของพระองค์หาพระทัยของพระองค์แผนการของพระองค์ที่พระองค์ได้กำหนดไว้กับเราแต่ละคนให้พบและได้เจอเราจะสามารถที่จะมีกำลังใจในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าต่อไปได้งานที่สำคัญอย่างหนึ่งครับก็คือการที่เราจะต้องป้องกันตัวเองครับในการที่จะไม่ให้ติดเชื้อโควิดเราจะต้องทำงานของเราอย่างเต็มที่การป้องกันตัวการสร้างภูมิคุ้มกันการกินอาหารการออกกำลังกายก็ถือว่าเป็นงานเช่นเดียวกันพี่น้องอย่าลืมครับในพระธรรมโคโลสีบทที่สามข้อสิบเจ็ดนะครับพี่น้องท่องให้ได้นะครับโคโลสีบทที่สามข้อสิบเจ็ดครับและไม่ว่าท่านจะทำสิ่งใดจะเป็นวาจาหรือการกระทำก็ตามจงทำทุกสิ่งในพระนามของพระเยซูเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าพระบิดาโดยทางพระเยซูพี่น้องครับในการที่เราจะพูดเราต้องพูดในพระนามของพระเยซูอันนี้คือสิ่งที่สะกิดใจผมมากครับเป็นสิ่งที่พุ่งเข้ามาในห้วงความคิดของผม ทำให้ผมรู้ว่าหลายหลายครั้งทีเดียวผมทำผิดพลาดไปครับ ทำผิดต่อพระเจ้าก็คือการที่ผมพูดไม่ได้พูดในนามของพระเยซูเจ้าผมพูดในนามของตัวเองผมพูดโดยความรู้สึกของผมเองไม่ได้เข้าใจว่าพระเจ้าคิดอย่างไรไม่ได้พูดตามที่พระเจ้าปรารถนาให้ผมพูดนั่นคือสิ่งที่เป็นความเลวร้ายนะครับเป็นความบาปเป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยเป็นการไม่ถวายเกียรติพระเจ้าเรื่องครับโคโลสีบทที่สามข้อสิบเจ็ดนะครับไม่ว่าท่านจะทำสิ่งใดจะเป็นวาจาหรือการกระทำก็ตามจงทำทุกสิ่งในพระนามขององค์พระเยซูเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าและพระบิดาโดยทางพระเยซูนั้นขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องครับพี่น้องครับประการที่หกของ Theology of Work นะครับก็คืองานของเรานั้นควรเน้นที่การรับใช้การบริการแก่ผู้อื่นพี่น้องครับสิ่งที่เราให้การรับใช้ และผลพวงของการรับใช้ที่เรามอบให้กับคริสตจักรก็ดีกับสังคมก็ดีกับเพื่อนมนุษย์ก็ดีหรือกับพี่น้องของเราก็ดี ควรที่จะมีคำที่เรียกว่า other center ครับ other center หมายความว่าเราจะต้องมีศูนย์กลางไม่ใช่เป็นตัวเราเองแต่เป็นคนอื่นครับและนั่นจึงจะเรียกได้ว่าเป็นงานรับใช้พี่น้องครับงานของเรานะครับเป็นการเปิดโอกาสให้คนอื่นได้ใช้ของประทานได้ใช้ความสามารถของเรานะครับให้เกิดประโยชน์ครับงานของเราก็คือโอกาสในการแสวงหา peace หรือความสงบสุขและความเป็นอยู่ที่ดีขององค์กรของเราของประเทศชาติบ้านเมืองของเรานั่นคือสิ่งที่เราจะต้องทำเพื่อรักษารักษาไว้ซึ่งความสงบสุขรักษาไว้ซึ่งความสุข รักษาไว้คือความเป็นอยู่ที่ดีของพลเมือง ของประเทศชาติบ้านเมืองของเราความอ่อนน้อมถ่อมตน และความกตัญญูนั้นก็ควรจะเป็นจุดเด่นของคริสเตียนในการทำงานครับพี่น้องครับเราควรจะยอมรับให้พระเจ้าเข้ามาอยู่ในงานของเราเสมอครับเราควรจะยอมให้พระเจ้าเข้ามาควบคุมงานของเราเสมอ เหมือนอย่างที่ผมได้กล่าวไปเมื่อตอนต้นนะครับเราจะทำอะไรในการรับใช้คนอื่นนั้นเราควรถือเสียว่าเรากำลังรับใช้องค์พระเยซูคริสต์พระผู้เป็นเจ้าของเราอยู่ครับเราเป็น Ambassador of Christ เป็นทูตเป็นเอกอัครราชทูตนะครับของพระเยซูเป็นความรับผิดชอบของเราที่จะต้องมีต่อคนอื่นในการรับใช้ครับนั่นคือเกียรติยศศักดิ์ศรีที่พระเยซูมอบให้กับเรา เรามีโอกาสถวายการรับใช้พระเยซูจอมกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ในการที่เราปฏิบัติรับใช้คนที่เล็กน้อย มัทธิวบทที่เจ็ดข้อสิบสองนะครับจงปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างที่พวกท่านต้องการให้เขาปฏิบัติต่อท่าน เพราะนี่คือธรรมบัญญัติ และคำสั่งสอนของบรรดาผู้เผยพระวจนะ โรมบทที่สิบสองข้อที่สิบหกครับจงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอย่าใฝ่สูงแต่ยอมสมาคมกับคนต่ำต้อยอย่าถือว่าตัวฉลาดพี่น้องครับถ้าเราจะฉลาดนะครับก็ขอให้เราฉลาดอย่างคนมีปัญญาครับเพราะคนที่มีปัญญานั้น เขาทำงานเพื่อสิ่งที่ดีให้เกิดขึ้นกับสังคมเพื่อให้สังคม เกิดสิ่งดีครับ ประการที่เจ็ดนะครับ Theology of Work ก็คือศาสนศาสตร์เกี่ยวกับงาน ก็คือการพักผ่อนครับ ผมได้เรียนไปแล้วใน หลายวันที่ผ่านมานะครับว่าการพักผ่อนนี้ถือว่าเป็นงานอย่างหนึ่งครับซึ่งเป็นคำที่อาจจะย้อนแย้งกับความคิดของพี่น้องบางท่าน ในพระวจนะของพระเจ้านะครับได้เขียนชัดเจนครับว่าพระเจ้าได้ทรงพักจากงานของพระองค์พี่น้องครับหลายหลายครั้งทีเดียวเวลาที่เราพูดถึงพักนะครับ เรากำลังคิดว่าเราไม่ได้ทำงาน ผมอยากจะบอกครับว่าคำว่าพักก็คือเป็นหน้าที่อย่างหนึ่งครับเป็นความรับผิดชอบอย่างหนึ่งครับอย่างนี้ถือว่าเป็นงานไหมครับ จังหวะการทำงานของเรานั้นต้องมีการพักผ่อน ซึ่งมีความสำคัญต่อชีวิตครับพระเจ้า เชิญเรา พระเจ้าเชิญเราด้วยพระองค์ทำให้เราเป็นตัวอย่างครับและพระเจ้าได้กำหนดให้ เรารักษาวันสะบาโตก็คือวันแห่งการพักผ่อนพักสงบกับพระเจ้า เป็นการพักผ่อนอย่างสม่ำเสมอคือหกวันพักหนึ่งวัน ช่วงเวลาพักผ่อนเหล่านี้ครับมีจุดมุ่งหมายเพื่อฟื้นฟูและเป็นโอกาสที่เราจะ ตั้งใจใช้เวลาพินิจพิจารณา พระเยซูพระเจ้าของเรา และฟื้นฟูบูรณะความสัมพันธ์ของเรากับพระเยซูครับ เพราะฉะนั้นนี่คือความสำคัญของการพักผ่อนพี่น้องอย่าไปใช้เวลาพักผ่อนอย่างไร้ประโยชน์นะครับไม่มีประสิทธิภาพในการพักผ่อน อันนี้คือเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเสียใจเป็นอย่างยิ่งครับเราจะต้องให้พระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งวันสะบาโตก็คือพระเจ้าเป็นพระเจ้าแม้ในวันพักสงบของเราหรือในวันพักผ่อนของเราประการที่แปดครับการใช้ความมั่งคั่งและการลงทุนของเราควรจะได้รับการชี้แนะชี้นำจากพระเจ้าพี่น้องครับเราควรที่จะยอมให้พระเจ้าเป็นผู้ที่กำกับดูแลการใช้เงินของเราการใช้ความมั่งคั่งของเราการใช้แม้กระทั่งการลงทุนของเราพี่น้องครับขอพระเจ้าทรงนำหลายคนมีเงินเก็บนะครับหลายคนพยายามลงทุนหลายคนทำหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อให้เงินทองของเราความมั่งคั่งของเราได้งอกงามจำเริญขึ้นนั่นเป็นสิ่งที่ดีครับแต่ว่าที่สำคัญก็คือว่าเราทำเพื่อใครครับเราทำเพื่อจะให้เราทำเพื่อให้คนอื่นดีขึ้นไหม เราทำเพื่อส่งเสริมอาณาจักรการขยายของแผ่นดินพระเจ้าไหมเพื่อพันธกิจของพระเจ้าไหมพี่น้องครับความสามารถทางการเงินของเรานะครับบารมีอิทธิพลของเรา และก็บางท่านมีความสามารถมากมายครับเราต้องใช้สิ่งเหล่านี้ซึ่งเป็นทุนหรือแม้ทั้งเป็นกำไรของเรานั้นในการรับใช้พระเจ้าในการรับใช้ผู้อื่นครับเราควรจะต้องให้เงินทองทรัพย์สมบัติของเราทั้งหมดนั้นเราจะทำอะไรกับสิ่งเหล่านี้ซึ่งเป็นของที่ไม่จีรังยั่งยืนแต่มันจะกลายเป็นการสั่งสมทรัพย์สมบัติในสวรรค์ที่ยั่งยืน นั่นคือสิ่งที่เป็นคำถามครับจะทำอย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุด นั่นคือการลงทุนใช่ไหมครับเกิดประโยชน์สูงสุดคำตอบก็คือ สมควรได้รับการชี้แนะจากพระเจ้าครับถามพระเจ้าแสวงหาแผนการของพระเจ้าแสวงหาการทรงนำของพระเจ้าครับประการที่เก้า ประการที่เก้า งานของพระเจ้าเราต้องให้ทวีคูณให้เกิดผลมากครับ และการเกิดผลมากหรือการ ที่มีผลทวีคูณนั้น ทำผ่านความสัมพันธ์หรือ relationship ระหว่างพี่น้องของเราและทำผ่านคริสตจักรท้องถิ่นครับเพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นผู้ทำการเราเป็นผู้รับใช้เราเป็นผู้ทำงานพี่นะครับเราต้องเห็นแก่ความสัมพันธ์ของพี่น้องกับเราและความสำคัญของคริสตจักรท้องถิ่นเพราะอะไรครับเพราะว่าพระเจ้าได้ทรงให้คริสตจักรท้องถิ่นดูแลชีวิตของสมาชิกดูแลชีวิตของลูกแกะของพระเจ้าเพราะฉะนั้นเราจะต้องมี สามัคคีธรรมที่ดีกับพี่น้องในพระเยซูคริสต์พี่น้องในคริสตจักรเพื่อที่เราจะสามารถสนับสนุนซึ่งกันและกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและพึ่งพาอาศัยกันได้ ดังนั้นเองแต่ละคนควรจะต้องมี mentor หรือพี่เลี้ยงครับและแต่ละคนเราจะต้องหาโอกาสหาวิธีการที่เราจะดูแลคนอื่นด้วยเพราะฉะนั้นเราจะต้อง commit เราจะต้องปรนนาตัวเราต้องยอมจำนนต่อคริสตจักรท้องถิ่นครับเริ่มต้นที่คริสตจักรท้องถิ่นก่อนนะครับเมื่อคริสตจักรท้องถิ่นเหลือเฟือแล้วไม่มีความจำเป็นแล้วเราก็ขยายการรับใช้ไปสู่ภายนอกได้ผมอยากจะยกข้อพระคัมภีร์ที่เกี่ยวข้องกับคริสตจักรท้องถิ่นนะครับ ในพระธรรมหนึ่งทิโมธีบทที่สามข้อสิบห้าท่านอัครทูตเปาโลกำชับทิโมธีครับถ้าข้าพเจ้ามาช้าท่านก็จะได้รู้ว่าควรประพฤติอย่างไรภายในครอบครัวของพระเจ้าซึ่งเป็นคริสตจักรของพระเจ้าผู้ทรงพระชนเป็นหลักและเป็นรากฐานแห่งความจริงผมไม่อ่านให้ฟังอีกครั้งนะครับถ้าข้าพเจ้ามาช้าท่านก็จะได้รู้ว่าควรประพฤติอย่างไรภายในครอบครัวของพระเจ้าซึ่งเป็นคริสตจักรของพระเจ้าผู้ทรงพระชนเป็นหลักและเป็นรากฐานแห่งความจริง พี่น้องครับนี่คือความสำคัญของคริสตจักรท้องถิ่นนะครับที่ท่านอัครทูตเปาโลได้ให้ความสำคัญ ได้กำชับทิโมธีครับว่าดูแลคริสตจักรท้องถิ่น ให้คริสตจักรท้องถิ่นนั้นเป็น ครอบครัวของพระเจ้าภายในครับและเป็น หลักเป็นหลักฐานแห่งความจริงเพราะฉะนั้นพี่น้องครับรับใช้พี่น้องในคริสตจักรก่อนเพื่อความสัมพันธ์เพื่อสามัคคีธรรม ในคริสตจักรท้องถิ่นครับ ประการที่สิบประการสุดท้ายในวันนี้ครับการงานนั้นเป็นของประทานจากพระเจ้าครับ การงานนั้นเป็นของประทานจากพระเจ้า ในพระธรรมปัญญาจารย์บทที่ห้าข้อที่สิบเก้านะครับปัญญาจารย์บทที่ห้าข้อที่สิบเก้าครับท่านหนึ่งทุกๆคนที่พระเจ้าประทานความมั่งคั่งและทรัพย์สมบัติให้ก็ได้ทรงโปรดให้พวกเขาได้ใช้ของเหล่านั้นและให้ได้รับส่วนแบ่งของพวกเขา และเปรมปรีในผลแห่งน้ำพักน้ำแรงของตนได้นี่แหละเป็นของประทานจากพระเจ้าพี่น้องอย่าลืมนะครับว่าผลงานของเราความสำเร็จของเรานั้นมาจากพระเจ้า เป็นของประทานจากพระเจ้า พี่น้องดูสิครับว่าความสำเร็จของคนที่ลงทุนลงแรงพอๆกับเราเท่ากันกับเราหลายหลายคนก็ยังไม่สำเร็จเหมือนกับเราและหลายหลายครั้งทีเดียวครับเราก็ยังผิดพลาดแต่พระเจ้าก็ยังประทานความสำเร็จให้พระเจ้ายังคงอยู่กับงานของเราถ้าเรามีท่าทีที่ถูกต้องนะครับงานนั้นเป็นของประทานจากพระเจ้าและผลงานก็เป็นของประทานจากพระเจ้าด้วยครับแต่ถ้าเราโหมงานเพราะเหตุว่ามีแรงจูงใจอื่นงานของเราก็จะกลายเป็นอนิจจังครับพระวจนะของพระเจ้าเขียนไว้ในพระธรรมปัญญาจารย์บทที่สี่ข้อที่สี่นะครับ และข้าพเจ้าเห็นว่าการตรากตรำทุกอย่างและความชำนาญในการงานทุกอย่าง มาจากความริษยาของคนที่มีต่อเพื่อนบ้านของตน นี่ก็อนิจจังด้วยคือกินลมกินแรง พี่น้องครับถ้าเรามีท่าทีอยากจะร่ำรวยเพื่ออวดคนอื่นอยากจะชนะคนอื่นเพื่อที่จะไปกดดันคนอื่นหรือดูถูกคนอื่นมันเกิดจากความริษยาที่เรามีกับคนอื่นและแน่นอนครับการตรากตรำของเราความชำนาญของเรามันจะกลายเป็นอนิจจังขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องที่รักทุกท่านพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ